สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง tidarrat จินดาอินนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/6ค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมา นำเสนอนะคะ ตัวละครโขนที่หนูเลือกมาวันนี้นะคะ ก็คือนางมณโฑนั่นเองค่ะ โดยนางมณโฑนะคะได้เปรยตนเอาไว้ว่า ตัวข้าชื่อว่ามณโฑ ภิญโญยศยอดสองสาระ วิพากษ์ชีวิตนางมณโฑที่ถูกลิขิตโดยผู้ใด อดีตชาติของนางมณโฑเนี่ยค่ะ นางเนี่ยเป็นกบที่อาศัยอยู่ใกล้อาศรมของสี่ฤาษีนะคะ ก็คือฤาษีตันตา ฤาษีวชิรา ฤาษีวิสูตร และมหาโรมสิงห์ค่ะ ซึ่งทุกเช้านะคะจะมีนางโค500ตัวมาหยดน้ำนมลงในอ่างให้ฤาษีดื่มกินค่ะ วันหนึ่งนะคะฤาษีได้พบกับนางนาคอนงกำลังสมสู่กับงูดิน ตนนะคะรู้สึกรับไม่ได้ค่ะ ที่วงนาคต้องมาสมสู่กับงูดินต่ำช้า เลยเอาไม้นะคะเคาะที่กลางหลัง นางนาคตกใจและอับอายหนีเข้าเมืองบาดาลค่ะ และหมายนะคะจะฆ่าพระฤาษีด้วยกลัวว่าฤาษีเนี่ยจะไปบอกถึงพญานาคราชนะคะ ผู้ที่เป็นบิดานั่นเองค่ะ นางนาคอนงนะคะ เลยแอบมาคายพิษไว้ในอ่างน้ำนมของท่านอาสรมค่ะ นางกบเห็นเข้านะคะ จึงเสียสละชีวิตของนางเพื่อรับพิษนาคไว้นะคะ โดยกระโดดลงสู่บ่อน้ำนม เมื่อพระฤาษีมาเห็นอ่างน้ำนมที่มีกบลอยตายก็เกิดความรังเกียจฉันไม่ลงค่ะ แต่ด้วยความเมตตานะคะที่มีอยู่ในนิสัยของฤาษีจึงบันดาลให้ชีวิตนางกบฟื้นคืนมา แล้วได้ทราบความจริงจากนางกบว่ามีนางนาคเนี่ยมาแอบคายพิษใส่อ่างน้ำนมของฤาษี ฤาษีทั้งสี่นะคะ จึงตอบแทนความดีของนางกบ โดยชุบชีวิตให้กลายเป็นหญิงสาว และให้นามตามชาตินงคานว่า ชื่อมณโฑ เยาวมาน มารสี หญิงงามที่ไม่มีใครจะเทียบได้ จากนั้นนะคะเมื่อนางมณโฑเนี่ยโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวยงามแล้วนะคะ พระฤาษีได้นำนางมณโฑไปถวายแก่พระอิศวรและบรมเทพค่ะ พระอิศวรเนี่ยรีบรับนางมณโฑไว้เป็นนางกำนัลของพระอุมาเทวี ต่อมาในครั้งที่เขาพระสุเมรุนะคะ เกิดทรุดเอียงจากการที่ยักษ์วิรูฬหกถอดสังวาลนาคขว้างใส่ตุ๊กแกสารภูค่ะ พระอิศวรประกาศว่าหากผู้ใดเนี่ยยกเขาพระสุเมรุคืนดังเดิม จะบำเหน็จรางวัลตามที่ขอเลยค่ะ แต่หาได้มียักษ์ตนใดหรือเทวดาตนใดที่สามารถยกเขาพระสุเมรุกลับมาตั้งตรงดังเดิมได้นะคะ พระอิศวรเนี่ยจึงนึกถึงทศกัณฐ์ค่ะ ที่ผู้มี 20 มือ ทศกัณฐ์นะคะรีบบัญชาพระอิศวรเข้าช่วยประคองเขาพระสุเมรุนะคะ ให้ตั้งดังเดิมค่ะ ทศกัณฐ์นะคะเลยได้ทูลขอพระอุมาเทวีไปเป็นอัครมเหสีค่ะ พระอิศวรรีบฟังดังนั้นนะคะ ก็สะดุ้งพลางดำริว่า ชิชะ ทศกัณฐ์บังอาจนัก ใฝ่สูงเกินศักดิ์ แต่ด้วยทรงออกปากไปแล้วนะคะว่าจะยอมยกพระอุมาเทวีให้ทศกัณฐ์ ด้วยดำริว่าทศกัณฐ์ไม่มีฤทธิ์พอที่จะพาพระอุมาเทวีไปได้ ซึ่งก็เป็นจริงตามนั้นค่ะ ทศกัณฐ์นะคะ พาพระอุมาเทวีเหาะไปได้ไม่เท่าไหร่ค่ะ ก็ทนร้อนไม่ได้จนต้องพาลงเดิน ความนี้นะคะเลยทราบไปถึงพระนารายณ์ค่ะ พระนารายณ์เนี่ยจึงแปลงกายเป็นยักษ์แก่ที่ปลูกต้นไม้ เอาปลายลงดิน เอารากชี้ฟ้า คอยดักรอทศกัณฐ์นะคะ เมื่อทศกัณฐ์ผ่านมาก็กล่าวด่ายักษ์แก่ตนนี้โง่ ปลูกต้นไม้เอารากชี้ฟ้า แต่ยักษ์แก่ตอบทศกัณฐ์ว่า ตัวท่านก็โง่กว่า ด้วยนางดีๆมีไม่เอามา แต่กลับเอาสตรีที่เป็นพระกาฬต่อญาติพงวงศายักษ์ให้สูญสิ้นทั้งกรุงลงกา ทศกัณฐ์คิดแล้วก็จริงดังว่าด้วย พระอุมาเทวีกายร้อนดั่งไฟ จึงถามยักษ์แก่นะคะว่านางดีๆที่ว่าเนี่ยคือใคร ยักษ์แก่จึงตอบไปว่านางมณโฑยังไงเล่า งามเลิศฟ้า ผิวพักตร์ผ่องเพียงดวงจันทร์ ทศกัณฐ์จึงกลับไปเปลี่ยนนะคะ รีบรับตัวนางมณโฑมาแทนค่ะ และนางมณโฑนะคะ เมื่อนางมณโฑเนี่ยได้อยู่กับทศกัณฐ์แล้วนะคะ มีสวามีและโอรสพระธิดาดังนี้ค่ะ 1นะคะ อินทรชิต ยุพราชกรุงลงกา 2นะคะ นางสีดา เป็นมเหสีของพระรามและทศพิน หรือไพนาสุริยวงศ์ค่ะ กษัตริย์กรุงลงกาองค์ที่ 5 นอกจากนี้นะคะ การที่นางมณโฑเนี่ยเคยถูกพระพาลีชิงไปจากทศกัณฐ์ก่อนที่ได้เป็นพระมเหสีของทศกัณฐ์เนี่ยทำให้นางเนี่ยมีโอรสกับพาลีอีกหนึ่งก็คือองคตค่ะ และนางนะคะเคยถูกหนุมานเกี้ยวเพื่อทำลายพิธีปรุงน้ำทิพย์ให้กับทศกัณฐ์ค่ะ อีกทั้งนะคะเมื่อที่ทศกัณฐ์แล้วเนี่ยนางถูกยกให้เป็นเมียของพิเภกค่ะ และนางมณโฑนะคะมีบทชมโฉมไว้ดังนี้ค่ะ เดชะพระเวสสิทธิศักดิ์ พระวิษณุรักษ์รังสรรค์ เกิดเป็นกัลยาวิลาวัณย์ งามวิจิตรพิสพันธ์ขวัญตา งามพักยิ่งชั้นมหาราช งามวิลาสล้ำนางในดึงสา งามเนตรยิ่งเนตรในยามา งามนาสิกล้ำในดุษฎี งามโอษฐ์งามกรรณงามปราง ยิ่งนางในนิมาราศี งามเกศยิ่งเขตกัลยาณี อันมีในชั้นนิรมิต ทั้งหกท้องฟ้าหาไม่ได้ ด้วยทรงวิไลลักษณ์ไพจิตร ใครเห็นเป็นที่เพ่งพิศ ทั้งไตรภพจบทิศไม่เทียมทันค่ะ